สวัสดีนะครับผมอยู่ผมบอสคิดบวกนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะมา อ่านบทที่เก้ากันนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยนะครับผม บทที่เก้าสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ ท่านอยากได้คาถาศักดิ์สิทธิ์ที่จะสามารถหยุดการโต้เถียงทำลายความรู้สึกโกรธเคือง สร้างมิตรไมตรีและทำให้อีกฝ่ายหนึ่ง ฟังอย่างตั้งอกตั้งใจบ้างไหม ท่านอยากได้หรือ ดีแล้วเนี่ยนะท่าน ท่านจงพูด ผมไม่ได้โทษคุณ เลยแม้แต่น้อยที่คุณรู้สึกเช่นนี้ ถ้าผมเป็นคุณแน่นอนเหลือเกิน ผมจะต้องรู้สึกเหมือนอย่างคุณเช่นเดียวกัน คำตอบเช่นนี้ แม้แต่คนพาลเกเรอย่างร้ายกาจที่สุดจะเยือกเย็นลง ท่านจงใช้คำพูดนี้และพูดอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะถ้าท่านเป็นอีกฝ่ายหนึ่งแน่ละท่านอาจจะต้องรู้สึกเช่นเดียวกับเขา ข้าพเจ้าขออธิบายให้ท่านเข้าใจด้วยการยกตัวอย่างของอัลคาโปน ถ้าสมมติว่าท่านสืบสายเลือดโดยมีร่างกาย นิสัยและจิตใจเช่นเดียว กับที่อันโป อัลคาโปนสืบ สายเลือด และสมมติว่าสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของท่านเช่นเดียวกับของเขา ท่านจะต้องเป็นอย่างเดียวกับเขา และอยู่ในสภาพเดียวกับเขาทุกประการ เพราะสิ่งเพราะสิ่งเหล่านั้น และสิ่งเหล่านั้นโดยเฉพาะที่สร้างให้เขาอยู่ในฐานะดังกล่าว เป็นต้นว่าเหตุผลข้อเดียวเท่านั้นที่ท่านมิได้เป็นงู ก็เพราะพ่อและแม่ของท่านมิได้เป็นงู เหตุผลข้อเดียวเท่านั้นที่ท่านไม่ต้อง จูบวัว และถือว่าวัวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ ก็เพราะว่าท่านมิได้เกิดมาในครอบครัวชาวฮินดู ริมฝั่งแม่น้ำพรหมบุตร ท่านอยู่ในฐานะใดก็ตาม ควรถือว่ามิได้เป็นเกียรติอันใหญ่โตอะไรเลย และจงจำไว้ว่า คนที่ท่านติดต่อด้วย แม้จะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด ฉุนเฉียว พูดดันทุรัง และปราศจากเหตุผล เขาไม่ได้เป็นคนต่ำ ช้าสารเลวมากมายนัก ที่ต้องอยู่ในฐานะนั้น จงรู้สึกสลดใจต่อมนุษย์ ซึ่งน่าสมเพชเวทนาคนนั้น จงสงสารเขา จงเห็นใจเขา จงพูดแก่ตัวของท่าน เองทำนองเดียวกับยอห์น บี กอฟเคยพูดแก่ตัวของเขา เมื่อเขาเห็นอ้ายคนขี้เมาคนหนึ่งเดินโซเซไปตามถนน เป็นความกรุณาของผู้ เป็นเจ้าที่มิได้เป็นคน พรรค์นั้น สามส่วนสี่ของบุคคลที่ท่านพบปะวันพรุ่งนี้ล้วนแล้วแต่หิวกระหายที่ได้รับความเห็นอกเห็นใจ จงให้มันแก่เขา และเขาจะรักท่าน ข้าพเจ้าต้องการที่จะเป็น ผู้อยู่เหนือ กว่าคนโง่ทั้งหลาย เหตุนี้เองข้าพเจ้าจึงตกลงใจที่จะเปลี่ยนความรู้สึกเป็นศัตรูของหล่อนให้กลายเป็นมิตร การกระทำเช่นนี้ดูคล้ายกับการท้าทายในเกมบางชนิดที่ข้าพเจ้าเล่นเป็น ข้าพเจ้าพูดแก่ตนเอง ที่จริงถ้าฉันเป็นแม่คนนี้ ฉันคงจะรู้สึกเช่นเดียวกับหล่อน รู้สึกเหมือนกัน ดังนั้นข้าพเจ้าจึงจะตั้งใจเห็นอกเห็นใจหล่อนในแง่คิดของหล่อน เมื่อข้าพเจ้าไปเมืองฟิลาเดลเฟียในคราวต่อมา ข้าพเจ้าจึงโทรศัพท์ถึงหล่อน เหตุนี้เองด้วยการขออภัยและและเห็นใจในแง่คิดของหล่อน ข้าพเจ้าได้รับอภัยและเห็นใจจากหล่อนในแง่คิดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าประสบผลเป็นที่พึงพอใจในการระงับอารมณ์ มิให้พลุ่งพล่านเป็นความพอใจซึ่งสืบเนื่องมาจากการแสดงความมีใจกว้าง ตอบแทนการสบประมาท ข้าพเจ้าได้รับความอิ่มอกอิ่มใจ ที่ทำให้สุภาพสตรีผู้นี้ชอบข้าพเจ้ายิ่งกว่าการพูดกับหล่อนด้วยวาจาสามหาวก้าวร้าวเสียอีก ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว อี พี ถัดไปนะครับผมจะอ่านจะมาอ่านต่อจาก อี พี นี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ